สวัสดีครับ หลังจากหิมะตกแล้วก็จะประมาณนี้ สาวๆ
มีบ้านนกด้วย
มีบ้านนกอ่ะบ้านนกชี้บ้านนกให้ดูหน่อย
นี่ค่ะมีบ้านนกด้วย
โอ้อันนี้เจ้าบ้าน
สถานที่ที่ให้อาหาร
อันนี้คือเมืองอะไรเมืองพ็อก
เมืองพ็อกค่ะ
โอเค
ติด
ใครสนใจเที่ยวยุโรปอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe นะครับ
เดี๋ยวตอนนี้คือดูหน้าหิมะเดี๋ยวพอหน้าร้อนจะพามาดูอีกทีนึงจะแตกต่างกันใช่จะสวยมาก
น่าเหรอ อีกแบบหนึ่ง โอ้ สวยมากตอนนี้ดูต้น อันนี้ก็เรียกต้นคริสต์มาสนะ สวยมากค่ะนั่นป่ากุหลาบขาว นี่เป็นสวนสาธารณะ สวย
คนก็สวย
สวัสดี FC ให้หน่อยสวัสดีสวยๆ
สวัสดีค่ะ
บอก FC ว่าต้องทำยังไง ถึงจะมีคลิปใหม่ๆให้ดู
กด Subscribe กดติดตามนะ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปใหม่ ๆ ให้ดู
สับตะไคร้
สับตะไคร้ถี่ๆเลย โอเค
<laughs> อย่าลืมกดนิ้วโป้ชี้ขึ้นด้วย สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวสายๆหน่อยจะมาปั้นสโนว์ให้ดูตอนนี้เพิ่ง 11 โมงเช้า 11 โมงครึ่ง สวยมาก สุดยอด อันนั้นน้องปูคือไกด์ อันนั้นพี่ต้อย หัวหน้าไกด์
หัวหน้าลุงลัง พี่มอนขอถ่ายสวยๆหน่อยค่ะ
นี่ไง YouTube อยู่เนี่ย บอก FC เลย เวงถ่ายรูปให้น้องหน่อย
หน้าหรือว่ากระด้งน้อยนะ
สวยมากยืนอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวพี่บีมาถ่ายให้
ใสใสใส
นั่นถ่ายให้น้องหน่อยกำลังทำ YouTube ด้วย
เนี่ยอย่างเงี้ยกำลังสวยเลยดอก
สาวๆ ถ่ายรูปกันน่าดู
ตรงนั้นเลยเจ๊ถ่ายตรงนั้นมา สวยไหม
ตรงนี้สวยกว่า
หนึ่งสอง
เก็บแมสก่อน
หนึ่งสอง
สนใจมาประเทศโปแลนด์หลังไมค์ได้นะครับ สาวๆ หนุ่มๆ มีงานนวดและงานเชฟ ติดต่อหลังไมค์เลย โดยตรงหาเจ๊ต้อย <laughs> สาวๆ เล่นกล้องเล่นกล้อง
หน้าหรือว่ากระด้งอ่ะ
อันนี้ก็จะเกาะ เดี๋ยวจะมาปั้นสโนว์ให้ดู ตึง เหมือนกันกับไอ้เกล็ดหิมไอ้เกล็ดน้ำแข็งที่เรากินน้ำแข็งใสเลยค่ะ เหมือนกัน สวยงาม สวัสดีตอนเช้า ก่อนเที่ยง
นั่งนั่งนั่งคุณป้านั่ง
สุดยอด หิมะกำลังตกลงมาอีกแล้ว หิมะกำลังตกครับ ตอนนี้กำลังตกปล่อยๆ วันนี้ตกอีกทั้งวันแหละ สวยมากค่ะ สาวๆถ่ายรูป เก้าอี้นั่งไม่ได้เลย <laughs> หิมะตกอีกแล้ว ที่แขนเป็นละอองเล็กๆ โอเค นี่
ว่ามายืนข้างหลัง
เขาก็ออกกำลังกาย คนบ้านนี้เขาก็จะออกกำลังกาย
นี่มายืนข้างหลังดิถ่าย
อันนี้ก็จะลากลูก <laughs> เป็นรถเข็น
นี่เอามายืนข้างหลังนี่ จะลงรูปโปรไฟล์ สวยๆจ้ะ ทำมารักกันหน่อยใกล้ๆหน่อยสิ
อันนี้ก็ทำหิมะเข้าปาก
ไปไปโอ้ยตรงนู้นน่ะสวยอ้วน
หิมะเข้าปาก เขาลากลูกอุ้มไม่ไหวไง หิมะตกอีกแล้ว ดูหิมะตก ออกกำลังกาย ฟิตเนส มีฟิตเนส ออกกำลังกาย เหมือนดูในภาพวาดกราฟิกยังไงไม่รู้ เหมือนในการ์ตูนอะไรเนี่ย ดิสนีย์ สุดยอด งั้นขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe บ๊ายบาย ที่ต้นไม้สวยๆ